นายกสิทธิ์ ภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลและผู้นำของประเทศมอนเตเนโกรในการพิจารณาว่าจะให้ความช่วยเหลือผู้ที่ถูกออกหมายจับในข้อหาก่อการร้ายหรือไม่เนื่องจากในอนาคตประเทศมอนเตเนโกรจะเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือ EU ซึ่งจะต้องปฏิบัติตามกฎของ EU ด้านนายชวนนท์อินทรโกมารสุตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่าแม้มอนเตเนโกรยังไม่เป็นภาคีตำรวจสากล 188 ประเทศเพราะเป็นประเทศที่เกิดใหม่แต่เชื่อว่ายังมีขั้นตอนอื่นที่สามารถดำเนินการขอตัวพันตำรวจโททักษิณกลับมาได้โดยเฉพาะการเป็นสมาชิกสหประชาชาติ ขณะที่นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยได้ออกมาแถลงตอบโต้คำพูดของนายกรัฐมนตรีที่ท้าให้พันตำรวจโททักษิณคืนสัญชาติไทยเนื่องจากได้รับสัญชาติมอนเตเนโกรว่าคำพูดของนายกรัฐมนตรีเป็นคำพูดที่ไร้วุฒิการเป็นผู้นำเนื่องจากพันตำรวจโททักษิณได้รับสัญชาติไทยในการเกิดและเป็นคนไทยทั้งสายเลือดรวมทั้งได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศอย่างต่อเนื่องจึงไม่ควรที่จะพูดเรื่องนี้แต่กลับกันนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เองยังไม่ได้มีคุณูปการใดๆนอกจากการเป็นนักการเมือง